สวัสดีนะครับ เข้าสู่วันพุธครับ วันนี้พรีเมียร์ลีก 3 คู่สำคัญ คู่แรกแมนเชสเตอร์ซิตี้พบเบิร์นลีย์นะครับ แน่นอนครับ ด้วยขุมกำลังหน้าเสือยังไงก็น่าจะเทไปทางแมนซิตี้นะครับ เพราะว่าเล่นในบ้านด้วย ก็ดูแล้วเบิร์นลีย์เนี่ยนะครับมาอุดรอสวนกลับสไตล์เนี้ยนะครับ คงทำอะไรแมนซิตี้ลำบากนะครับยังไงก็ต้องปักธงไปที่ชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ2ประตูเนี่ยผมว่ามียิงได้ยืนพื้นเลยมีโอกาสไหลมากกว่านั้นด้วยนะครับ เกมคู่ถัดมาครับลิเวอร์พูลเล่นกับเชลซีนะครับโอ้โหคู่นี้บิ๊กแมตช์ของค่ำคืนวันนี้ ก็ดูแล้วลิเวอร์พูลยังเหนือกว่านะครับหลังจากผ่านเกม เมื่อสุดสัปดาห์ที่เยอร์เกนคล็อปประกาศออกจากทีมไปเนี่ยนะครับนะเมื่อจบฤดูกาลเนี่ยมันก็ปรับความรู้สึกไปละคราวนี้ก็มาไล่ล่าชัยชนะเพื่อรักษาจ่าฝูงแล้วก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ ดูแล้วเชลซีออกมาเยือนในสถิติค่อนข้างแย่นะครับไม่น่าไว้ใจ ผมปักธงไปที่หงแดงลิเวอร์พูลจะชนะครับ ถ้าออกเบียดก็ชนะลูกหนึ่งแต่ถ้ายิงได้เร็วครึ่งแรกผมว่าสกอร์ไหลครับมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะยิงได้มากกว่า2ลูกครับ ในขณะที่อีกเกมหนึ่งนะครับสเปอร์นะครับเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดนี่ก็เป็นสเปอร์ครับที่ น่าจะเบียดเบียดเอาชัยชนะได้เพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดนั้นการเล่นนอกบ้านเนี่ยกองหลังค่อนข้างหลวมนะครับเกมเร็วแต่ไม่ละเอียดนะครับพอลงไปรับก็พลาดดูแล้วสเปอร์นิ่งกว่าแน่กว่าได้เล่นในบ้านน่าจะบดจนเอาชนะได้ครับสำหรับไก่เดือยทองสเปอร์ครับ